โจวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกานี่วัยรุ่นดูไปดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวซันจิเรทสูทในภาควาโนคุนิกันนะครับคนดูนะพี่ก็ไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะตึงไม่อยากจะอะไรมากมายหรอกนะครับคนดูมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็อย่างแรกนะฮะท่านผู้ชมนะต้องไปโหลดเกมนี้มาก่อนนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมันมีให้โหลดทั้ง iOS Android Computer PC นะครับอันนี้ผมทำสอนไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้องๆมาว่ามาบ้าบากายาเล่บากายาโลโบกายาล่าบากายาตึง ไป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 มันดูวิธีการอยู่ด้านล่างนะครับอาจจะเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องที่อยู่มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะแนวPVP อยู่ด้านล่างขวามือนะครับ PVP เนี่ยไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้อง เอ้ยไม่ใช่ไอเนื้อเรื่องนี่ไม่จำเป็นต้องต่อ VPN นะครับ PVP ต้องต่อ VPN UU Booster นะสำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้ก็ไปเติมได้เว็บ Richman Shop นะส่วน เติม VPN นะท่านผู้ชมนะพี่รับเติมอยู่นะครับถ้าเป็น VPN นะท่านผู้ชมนะ VPN UU Booster นะครับมาคนดู ไป ซันจิเรสูตรโนตรึงโนก็อตโนอันตรายบ้ากะ โอ้ ลุยกันเลยดีกว่า มาเว้ยโอ้โหย มาตาแรกก็เจอตึงว่ะคนดู เอาเว้ยเอาเว้ย สวย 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 ปึ๊บ เฮ้ย อุ้ยโอ้โห มาว่ะ โอ้ เจอตึงอยู่นะเนี่ยคนดู สวยงั้นแหละ สจิเลสูตรนี่เอาดิ วู้ฮู้ เอ้ยอย่านี่ถีบทะลุทะลวง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม24ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สหัสวัสดิ์คนดู <laughs> เอาเว้ย สวยสวย จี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 เลสูตร number 3 วู้ฮู้ เอ้ยอย่า สวย ยึบเรียบร้อยนี่แน่ <laughs> ไปแกน่ะเฮ้อฉันคือซันจิเรสูตร ไรเดอร์คิกยา เฮ้ย แตกกันดิคนดูโดนเข้าไปน่ะ โดนไรเดอร์คิกโนตรึงฮะ เออ สวยโป๊ป้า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  โป๊ป้าโป๊ป้าสวย จ้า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  มาเว้ยมาเว้ยเฮ้ย สวยโป๊ป้าโป๊เตะสวยโอ้โหโคตรตึงพี่โคกโคตรตึงเลยอ่ะพี่ ไม่ต้องชมครับน้องไม่ต้องชมครับ สวยเย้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  โอ้ทีโหดสาสวัสดนี่ ปึ๊บสวยโจจ้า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 โจ เฮ้ย โอ้โหโดนเหล่าจนได้ ดีนะเรามี support นะครับมีพ่อเรา เจอมาคอย support เอาเว้ยเอาเว้ย ปึ๊บสวย นี่แน่ <laughs> อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เฮ้อปิ้ว Rider Kick yes เอ้ยตูม เป็นไงนะเจอลูกทีมสหสวัสดิ์ เอ้ยย่าหุยโอ้โหเอ้ยโอ้โห โดนคูมาต่อยซะแล้ว มาสิเดี๋ยวจ้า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 โป๊ะป้าโป๊ะป้าโป๊ะป้าถีบติดฟ้า ผมชอบเล่นซันจิมากเลยนะคุณดูมันเป็นตัวที่แบบว่า แบบ skill ขึ้นสูงๆตลอดเวลาได้นะไอทีเมื่อกี้นี่แบบติดตัวแดงเป็นแบบการ skill เลยนะท่านผู้ชมนะ สวยสวย จ้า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  โป๊ะป้าโป๊ะ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้อสวยนี่ถีบการ skill สวยครับแปลงร่างโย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 เป็นซันจิร่างธรรมดาครับ เฮ้ยโยจ้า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 สวยเออจ้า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 นี่อย่างเงี้ยนะถีบติดซะด้วย ปึ๊บสวยงัดขึ้นเลยดิเออ เอาเว้ยเอาเว้ยปึ๊บสวย จ้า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 โป๊ะปะโป๊ะ ฮ่า โดนนี่นะ หัวเราะโคตรฮานะคนดู ไปไปไป let's go ปิ้ว ถึงกะหลวงถึงกะหลวง บากายโรโบกายล่าบากายเล่ สำหรับแกน่ะง่ายเกินไปหรือเปล่าเพื่อน ไปกันต่อครับ ตุบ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  ไปลุย ยังไม่ได้เจอคนเลยนะยังไม่ได้สู้กับคนเลยนะนี่คนดู หวังว่าเราจะได้สู้กับคนนะฮะ ดีมาแล้วเว้ยโอ้ว่าแล้วเจอโรบินนะครับคนดูนะ ยูฮูแต่ก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอกนะจ๊ะน้องพี่ไม่อยากจะมูเท่าไหร่หรอก มาเว้ยมาเว้ย เราปูจับส์บัวปูนับส์ลับส์ปูติงเงินนะไออาอูเด ไอ้นาเกรุ สวยเรียบร้อยครับอย่างนั้นแหละเฮ้ยอะไรวะนะ โอ้โอ้โอ้ สวย เอ้ยยะสวยจ้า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 โป๊ะปะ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 โป๊ะโป๊ะปะโป๊ะปะสวยแปลงร่างครับเฮ้อโจ๊ะจ้าสวยจ้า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  โจ๊ะจ้าโจ๊ะ สวยนี่ดิ เอาเด้เอาเว้ย เออจ้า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  โอ้ สวย เฮ้ย นี่นี่นี่ สวยทีบครับจ้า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 เอาดิเอาดิ สวย เฮ้ย หย่อ ตอกส้นครับ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยคนดู นี่ สวยครับจ้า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 โอ้อ้าวเฮ้ยโดนได้ไงวะคนดู skill อย่างนี้ สวยนี่เนี่ยรูดเลยดิ เฮ้ยคนดู นี่อุ้ยทำไมวืด skill วะคนดูผมไม่เข้าใจทำไมกูวืด skill ตลอดเวลาเลยซันจิ เอ้ยวืดจนแพ้นะคนดูคิดดูแล้วกัน อะไรวะ skill วืดจนแพ้กูจะรู้อะนี่แน่ เฮ้ย สวยครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่สวย สวยวางระเบิดซะหน่อย โป๊ะ เอ้ยอ่ะโป๊ะปะโป๊ะปะ โอ้ โอ้ยโอ้โหยอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย เอาดิ เฮ้ย skill นี่ขยันวืดจัดจัด โฟงสวย จั่ว สวย เฮ้ยอ่ะ ยิงทิ้งระเบิดครับสวยบงบงบง โป๊ะปะโป๊ะ อ่า หยอสวย โดนครับพีเคเฟิร์ส โหดโหดคนดู ชึบ ขายุ่งครึ่ง ไหว นี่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  โป่ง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  PK first นี่เรียบร้อย <laughs> อย่านะจ๊ะพี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยเซียน คิงนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยโดนโดน ไหว โจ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  สวย โป่ง เรียบร้อย เอาดิ นี่แน่ นี่แน่สวยปั่นเลยนะครับ ปั่นจนเละ สวยถีบได้นี่ดิ โดนฮ่า อย่านะครับอย่านะครับเวลาเจอกับพี่โค้กนี่ ซันจิก็ว่าโหดแล้วนะคิงเล่นโหดกว่านะคนดูเอาดิ ไม่ได้หมู วิอะไรอะ ไม่เคยเห็นเมื่อกี้นี้ PK First โอเคค่ะนะโอลากูจ้าโชอินยาโนอีลังกิงกังยิงกังหนึ่งทรโบตุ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  ทรโบ เอ้ย สวยเรียบร้อยจะเปิดก่อนได้แต่อุ๊ยอุ๊ย What the heck อย่า สวย เรียบร้อยดิครับอย่างนั้นน่ะโป๊ะป้าโป๊ะ นี่สวย เอาเว้ยเอาเว้ย สวย เฮ้ยอ่ะสวยจะ เฮ้ยอ่ะสวยอย่า จะอย่าจะ จะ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 สวยย่อ เฮ้ย โป่งตรอดเรียบร้อย เป็นไงล่ะไอ้หนู อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ เอ้ยอย่า โอ้ย ตรูด อันนี้แม่งเล่นเหลี่ยมเป็นก็ดูมันมีจังหวะเล่นนะ โอ้โหเจอลีลี่ร่างตอนหนุ่มนะครับคนดูนะ สวย เฮ้ยยังโดนอีกแล้ววะโอ้โห skill กูจะรั่ว มันกดไวจังวะ มันรู้จังหวะเราแสดงว่าเราต้องเล่นแบบ เปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะท่านผู้ชมนะ สวง โอ้ยไอ้ skill นี้ช่วยไม่ได้คนดู มันเล่นเลลี่เก่งอยู่นะนี่ผมคิดว่า ปึ๊บ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่งรู้เหลี่ยมการเล่นจัดอะนี่แน่ สวยครับ สวย นี่แน่ ว้า อะไรวะ สวยนี่แหละทีบ โดน เอาเว้ยนิดหน่อยก็เอา ดึงเลือดมันให้ต่ำที่สุดนะครับคนดูนะก่อนเราจะแพ้ ขายูทุง นี่โคตรโหดคนดู ปึ๊บ นี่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 สวย ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดโอ้โหกูโดน skill เลย skill เสียบเข้ามาชั่วชั่วชั่วเนี่ย เอาเว้ย แบม สวยโดนตันครับ นี่แน่เอาสิโป๊ะป้าโป๊ะ เอาเว้ย ย่า เป็นไงล่ะ <laughs> เจอกระแทกกระจก เจอพลังขึ้นบุญเข้าไปเป็นไง เยสเอ้ย เยสเอ้ยเยสเออเยสเอ้ยเฮ้ยจะ โหเคโลอย่างนั้นเหรอนี่แน่หุย สวย โป๊ฟ้าโป๊ฟ้าอุ้ย โหก็ได้คือ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ไอ้นี่ เอ๊ะจังหวะมันฮาคีหนีถือว่าใช้ได้อยู่นะคุณดูถือว่าเป็นงานอยู่เป็นงานจัดเลยนะเราอะโอ้ โห หมัดคนยักษ์ ชุดนี้แตกไหมวะคนดู อย่า อย่าโอ้ย เฮ้ยคนดูผมคอมโบผิด โอ้กูแพ้เลยอะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดู อีกสักตาอีกสักตา เจอซันจิโหดว่ะคนดูใช้ได้ใช้ได้ แต่ผมพลาดเองนะครับผมพลาดผมไปเจอแบบตัวแบบเจอตัวเหลี่ยมเล่นเป็นน่ะ อุ้ยเจออุนตีไม่รู้จะสู้ได้ไหม มาเดี๋ยวเดือนหน้าต้องไปนั่งไต่แรงนะฮะมันแรงขึ้นสูงกันหน่อย สวยจ้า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 สวยเอาดิอุนตีอุนตี เนี่ยซันจิแบบมันหลบ skill ได้คนดูมันแบบขึ้นสูงอะอย่างเงี้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เอ้ยอย่าโอ้ยโอ้โห นี่ ผักใส่ไล่ส่งไปก่อน เอ้ยจ้าจ้าจ้าอุ้ยอ่ะโดนคือกัน จ้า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 อุ้ยอ่ะ เอ้ยย่านี่แน่ สวยสวยสวย สวยสวยสวยปึ๊บโดนต่อครับอุนตีอุนตี นี่อุนตีอุนตี เฮ้ย ปั๊บสวยนี่แน่ เอาดิเอาดิ ฮ่าติดครับสวยเรียบร้อย โจจ้าโจจ้าสวยงัดขึ้นซะหน่อยเอ้ย เอ้ยอ่ะ จ้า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 โอ้ย เดี๋ยวเบรกแดนมา สวยครับโอปะ ฮ่านี่นะเรียบร้อย ฉันเคนซือ ยูฮูปิ้ว เยส เรียบร้อยครับ โดเปเกเฟิร์สโดเปคันนาโดลาปูตราปูอูลากูยา สวย สวยสวยสวยติดรัวครับ ติดรัวครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคุณดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า